สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nalita Buttnont สเฟียมีนาว ตำแหน่ง First Class Receptionist ประจำสาขาทูสเฟียเมกาบางนาค่ะ ขออนุญาตนำส่ง live demo ในหัวข้อเรื่องแนะนำจุดเด่นและประโยชน์ของ Samsung Galaxy Z Flip หก ให้น่าสนใจและเห็นภาพ live demo ประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทูสเฟียสวัสดีค่ะ สเฟียมีนาวยินดีให้บริการค่ะ ในวันนี้นะคะ สเฟียมีนาวขออนุญาตมาแนะนำ Samsung Galaxy Z Flip หก ค่ะ สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวและวางจำหน่ายได้เมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ ทางทูสเฟียสาขาเมกาบางนานะคะ ก็ได้รับการตอบรับจากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายอย่างหลากหลายค่ะ แล้วก็เข้ามารับเครื่องที่สาขาของเรานะคะ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันค่ะ ว่า Samsung Galaxy Z Flip หก นี้มีคุณสมบัติที่น่าสนใจและน่าใช้งานอย่างไรค่ะ Samsung Galaxy Z Flip หก สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะคะ ก็มาพร้อมกับความเบาบางค่ะ กระทัดรัดพกพาง่ายนะคะ เหมาะแต่เหมาะกับการใช้งานในทุกช่วงเวลาเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็มาพร้อมกับสีสันที่หลากหลายให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายได้เลือกใช้งานค่ะ เพิ่มความสดใสให้กับชีวิตนะคะ สีแรกค่ะ สี blue ค่ะ สีฟ้าอ่อนสไตล์มินิมอลนะคะ และสี yellow ค่ะ สีมิ้นท์ค่ะ สเฟมินาวชื่นชอบมากเป็นพิเศษเลยนะคะ และสี silver ค่ะ สีนี้เรียบหรูดูดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีไหนๆ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะคะ ก็มอบความสบายตาสบายใจให้กับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายผู้ใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะคะ Samsung Galaxy Z Flip หก มาพร้อมกับ สอง ขนาดความจุให้เลือกค่ะ นั่นก็คือ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ค่ะ ใช้งานกันอย่างเต็มที่และจุใจกันเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญนะคะ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ค่ะ ก็มาพร้อมกับชิปเซตใหม่ล่าสุดนะคะ Snapdragon แปด Gen สาม ค่ะ เพื่อมอบประสบการณ์การใช้งานอย่างไหลลื่น ไม่มีสะดุดเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญค่ะ ก็มาพร้อมกับฟีเจอร์ของ Samsung เอ ไอ ที่หลากหลายค่ะ เหมาะแก่การใช้งานในทุกๆ เจเนอเรชันกันเลยทีเดียวนะคะ ฟังก์ชันแรกนะคะ ซาเฟียมีนาวชื่นชอบมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือตัวช่วยแปลภาษาค่ะ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายจะสามารถสนทนานะคะ กับผู้คนได้ทั่วโลกกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวช่วยแปลภาษานี้ก็จะเป็นผู้ช่วยที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ หากเราพับขนาดหน้าจอลงนะคะ ก็ยังสามารถแชทต่อได้โดยไม่มีสะดุดนะคะ ด้วยฟังก์ชัน เอ ไอ Assist ค่ะ ในส่วนของขนาดหน้าจอนะคะ ขนาดหน้าจอกว้างมากถึง หกจุดเจ็ด นิ้วค่ะ และเมื่อพับจอลงนะคะ สามารถใช้งานได้ขนาดความกว้างนะคะ มากถึง สามจุดสี่ นิ้ว เช่นเดียวกันค่ะ และในส่วนของกล้องถ่ายรูปนะคะสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่ชื่นชอบการถ่ายภาพค่ะ โดย Samsung Galaxy Z Flip หก นี้นะคะ ก็มีความโดดเด่นในการถ่ายภาพอีกด้วยค่ะ มอบความละเอียดกล้องหลักนะคะ มากถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลค่ะ ซึ่งจะทำให้ภาพที่ถ่ายออกมาดูดีดูสวยคมชัดค่ะ เก็บไว้เป็นโมเมนต์ดีๆนะคะ และสำหรับสายเซลฟี่นะคะ กล้องหน้ามอบความละเอียดให้มากถึง สิบ ล้านพิกเซลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายคอนเทนต์นะคะ สายรีวิว ก็สามารถใช้งานโทรศัพท์นะคะ Samsung Galaxy Z Flip หก นี้ได้อย่างเต็มอรรถรสค่ะ ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในส่วนของ แบตเตอรี่การใช้งานนะคะ ก็สามารถใช้ได้อย่างยาวนานนะคะ ฟังเพลงได้อย่างยาวนานมากถึง หกสิบแปด ชั่วโมง ดูวิดีโอนะคะ ดูหนังดูซีรีส์ได้อย่างจุใจมากถึง ยี่สิบสาม ชั่วโมงค่ะ เนื่องจากแบตเตอรี่ที่ใช้งานนะคะ ก็มีความมากถึง สี่พัน มิลลิแอมป์ค่ะ ไม่ต้องเป็นกังวลอีกต่อไปนะคะ ในการใช้งานในตลอดทั้งวันค่ะ และที่สำคัญนะคะ แบ่งปันได้อย่างไม่มีสะดุดนะคะ และมีความเป็นส่วนตัวนะคะ มีความปลอดภัยในการใช้งานกับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้อย่างแน่นอนค่ะ นอกจาก ดีไซน์ที่ออกแบบมาได้อย่างสวยงามแล้วนะคะ และยังมีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย ซึ่งสเฟียมีนาวขอแนะนำเลยสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุด Samsung Galaxy Z Flip หก ค่ะ หากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายสนใจสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะคะ แล้วก็อยากเปิดประสบการณ์การใช้งานสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะคะ คุณผู้ชายและคุณผู้หญิงสามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ True Sphere สาขาเมกาบางนาค่ะ และมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ สามารถเทรดเครื่องได้อีกด้วยค่ะสเฟียมีนาวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ในวันนี้สวัสดีค่ะ